ยาวไปถึงนู่นเลยเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ จะให้เบิ้งไกลๆเนาะพี่น้อง เบิ้งความสวยของเพิ่นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยารัศมีเด้อค่ะแล้วก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายยาวไปถึงนู่นเลยเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ จะให้เบิ้งไกลๆเนาะพี่น้อง เบิ้งความสวยของเพิ่นค่ะ บ่รู้ว่าซื้อว่าเพิ่นซื้อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีสวัสดีทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาวเฟซเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายรัศมี มาอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะสวัสดีทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาวเฟซเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายรัศมี มาอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายพี่น้องตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะผู้ใดรู้จักซื้อก็บอกยายรัศมีได้เด้อค่ะมื้อนี้มีคลิปดอกไม้มาฝากพี่น้องเนาะค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ จะให้เบิ้งไกลๆเนาะพี่น้อง เบิ้งความสวยของเพิ่นค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาวเฟซเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายรัศมี มาอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะแต่ว่ายายรัศมีบ่รู้จักซื้ออีหลีค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกบานดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะเพิ่นยาวไปฮอดพุ่นค่ะ นี่เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักซื้อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะเพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวมีบ่รู้จักซื้อเนาะค่ะ ลักษณะใบของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตามที่เห็นรู้สวัสดีทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาวเฟซเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายรัศมี มาอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะมีบ่รู้จักซื้อเนาะค่ะ ลักษณะใบของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตามที่เห็นรู้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ มีบ่รู้จักซื้อเนาะค่ะ ลักษณะใบของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตามที่เห็นรู้สึกว่าเพิ่นสิมีอยู่สองสีเด้อพี่น้อง สีชมพูเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายที่เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักชื่อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะเพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวบ่รู้ว่าชื่อว่าเพิ่นชื่อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายแนวไปเด้อค่ะ สวยงามคืออย่างนี้ค่ะก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะพอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy บ่รู้ว่าชื่อว่าเพิ่นชื่อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีจักหน่อยเนาะค่ะ งามงามผู้ใดหูจักชื่อก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะค่ะที่สิพักแรมคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยพ้อ ดงดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ก็สิน้องตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะผู้ใดรู้จักชื่อก็บอกยายรัศมีได้เด้อค่ะมื้อนี้มีคลิปดอกไม้มาฝากพี่น้องเนาะค่ะค่ะที่สิพักแรมคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยพ้อ ดงดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ก็แซวไปเด้อค่ะ สวยงามคืออย่างนี้ค่ะก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะพอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักชื่อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะเพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงกะหลายหลายขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ บ่รู้ว่าชื่อว่าเพิ่นชื่อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีบ่รู้ว่าชื่อว่าเพิ่นชื่อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีแต่ว่ายายรัศมีบ่รู้จักชื่ออีหลีค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกบานดอกเต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะเพิ่นยาวไปฮอดพุ่นค่ะ พี่น้องตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะผู้ใดรู้จักชื่อก็บอกยายรัศมีได้เด้อค่ะมื้อนี้มีคลิปดอกไม้มาฝากพี่น้องเนาะค่ะค่ะที่สิพักแรมคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยพ้อ ดงดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ก็เซลไปเด้อค่ะ สวยงามคืออย่างนี้ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy บ่รู้ว่าซื้อว่าเพิ่นซื้อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศแต่ว่ายายรัศมีบ่รู้จักซื้ออีหลีค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกบานดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะเพิ่นยาวไปฮอดพุ่นค่ะ แอวไปเด้อค่ะ สวยงามคือหยังนี่ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy ก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงก็หลายหลายแต่ว่ายายรัศมีบ่รู้จักซื้ออีหลีค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกบานดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะเพิ่นยาวไปฮอดพุ่นค่ะ ก็สิมีสีชมพูอ่อนๆนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนี่เนาะค่ะ เพิงก็หลายหลายบ่รู้ว่าซื้อว่าเพิ่นซื้อว่าดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเพิ่นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะ แต่ยายรัศมีเอาไปเด้อค่ะ สวยงามคือหยังนี่ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy เพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวแบบยางยาวเลยค่ะ เต็มไปหมดค่ะ สวยงามค่ะแอวไปเด้อค่ะ สวยงามคือหยังนี่ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy น้องตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะผู้ใดรู้จักซื้อก็บอกยายรัศมีได้เด้อค่ะมื้อนี้มีคลิปดอกไม้มาฝากพี่น้องเนาะค่ะรู้สึกว่าเพิ่นสิมีอยู่สองสีเด้อพี่น้อง สีชมพูเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วสวัสดีทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาวเฟซเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ยายรัศมี มาอยู่อีกหม่องหนึงเนาะเอาไปเด้อค่ะ สวยงามคือหยังนี่ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักซื้อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะเพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ มีบ่รู้จักซื้อเนาะค่ะ ลักษณะใบของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตามที่เห็นรู้แนวไปเด้อค่ะ สวยงามคือหยังนี่ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy ค่ะ ที่สิพักแรมคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยพ้อ ดงดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ก็เซลไปเด้อค่ะ สวยงามคืออย่างนี้ค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ พอดีลูกๆก็เลยรู้สึกว่าสิ happy จักหน่อยเนาะค่ะ งามงามผู้ใดหูจักซื้อก็บอกยายรัศมีแน่เด้อค่ะที่เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักซื้อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะเพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวค่ะที่สิพักแรมคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยพ้อดงดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ก็สิขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ แต่ว่ายายรัศมีบ่รู้จักซื้ออีหลีค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกบานดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะ เพิ่นยาวไปฮอดพุ่นค่ะ ที่เป็นคล้ายๆวัชพืชหรือเปล่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ยายรัศมีบ่รู้จักซื้อดอกเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ เพิ่นสิออกเป็นแถวเป็นแนวเป็นคล้ายๆ